โอ้ จะพูดดูยัง ทำไมด้วยนะ ไว้เย่ เย่จอนี่ไว้เย่
เอ้ย โอ้ถอดพูดดู
เออเออจอเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวจอเรามาเยอะแล้วเนาะ ภารกิจช่วยกู้หมูนะครับ
โอ้ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับหมูหลายตัวเลย
โอ้ ครับตอนนี้
ยาไหนโอ้ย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 เลยเนาะ ยาไหนโอ้ยโอ้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานข้ามสำนักสงฆ์เซอทานะครับ ทะลักเข้ามาเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ก่อน
ครับ โอ้ดูน้ำ ท่วมเอ่อขึ้นมาแล้ว
ท่วมมาจากสระนะครับสระบ้านเซอทะ หมู่สองของเรา
ตาเอาบอกว่าอยู่นะ รุ่นเนี่ยจอทออะไรพูดเลยตา โดนที่ นี่ถ้ามา นี่แขวะ
ก็โลละ ล้นเอ่อเลยครับ โห ใช่ครับ
ตอนนี้
ไทย โลเนี่ยตื่นเลี่ย บอลตาลอยเดินผ่านไหนนะ อันนี้ไปได้สบายครับ รถลงเยอะใช่ ดูจากเสา โอ้โหดูต้นบุกไปหมดเลย ฮะเนี่ยล่ะ โอ้หนึ่งก้อนแล้วเหรอ โอ้ตากูตาบ้าเบ้หนึ่งก้อนแล้วเหรอ อาชัวสาว ปะพดา
นะจ๊ะนะจ๊ะปะปะดาไปเลย ปะปะดา มึงว่าชอชอ ฮะ เลิศนะคะพอเนี่ยจี้ไปไหนนะคะพอเนี่ย
หืม วนแต่แกคลื่นสึนามิว่ะ
ปะตะเลยพักดิ มึงก็ยังแค่คนนั้นเลยพอเนี่ยยังกว่ามาเตะแค่คนปุ๊บอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ใต้ถุนบ้านณัฐกุลนะครับโยแฮโยแฮคนนี้อีกชื่อหนึ่งก็คือ พระซีเจนะครับ โอ้โหลอกล้ออย่างดีเลย ในนี้วิถี แน่
เราจะพาไปดู ทุกวันนี้อยู่ยากขึ้นทุกวันแล้วนะครับ ดูจากน้ำดูไก่หลบกันเพียบเลย ว้าว เลตุ้งเป๊ะ บ้านออกเกิดนี่ พลาดไม่ได้สักช็อตเลย เออกรีน เฟิร์นแต่เด้อจูจะโจ้ตลอดแหละบ๊ายบายยาจะเลย ผมจะพาไปดูรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ารอบนี้เป็นยังไง โอ้โห ลึกเลยดูอย่างไกลนะครับ รอบนี้หนักกว่า รอบที่แล้ว น่าจะสิบเท่านะครับ ดูบ้าน
หลังเดิมหลังนี้ โอ้โห ว่า นี่หลังนี้หลังนี้ รอบนี้ผมลงพื้นที่เอง ดูสิครับ อยู่ยากขึ้นทุกวันแล้ว อุทกภัย โอ้โห ท่วมเอ่อเลยนะครับ ดูสิครับจะอยู่กันยังไง โอ้เห็นใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ